สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับบ้านสวยด้วยชัยศักดิ์นะครับช่องสำหรับคนรักบ้านหาไอเดียการสร้างบ้านนะครับวันนี้ได้อยู่ที่หน้างานบ้านโคกม่วงนะครับอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นบ้านของคุณแนนและคุณแม็กซ์นะครับที่อยู่ต่างประเทศนะครับที่ได้ไว้วางใจทีมงานบริษัทชัยศักดิ์รับสร้างบ้านคอนสตรักชั่นได้มารับใช้นะครับผมวันนี้มีโมเดิร์นสาม step นะครับด้านหน้าก็จะเป็น ตัว C Channel นะครับตกแต่งอย่างนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ระเบียงด้านหน้าใหญ่ๆโล่งๆแบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาบอก detail กันด้านในนะครับผม บ้านหลังนี้นะครับมีความกว้างหน้าบ้านอยู่ที่สิบเอ็ดเมตรนะครับความลึกอยู่ที่ สิบสามเมตรนะครับ บ้านหลังนี้ พื้นที่ใช้สอยโดยรวมนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดตารางเมตรนะครับงบสร้างอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทนะครับตัวนี้ไม่รวมเสาเข็มเหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้ใช้เป็นแผ่นพื้นนะครับโครงสร้างเป็นโครงสร้างคอสลอนะครับตัวนี้นะ เหล็กข้อสิบสองมิลแล้วก็อิฐมวลเบาทั้งหลังนะครับผมใครอยากได้แบบนี้นะครับก็ทักทาย Messenger ชัยศักดิ์เข้ามาได้นะครับทางช่องทางบ้านสวยด้วยชัยศักดิ์แฟนเพจนะครับผมแล้วก็ ชัยศักดิ์รับสร้างบ้านคอนสตรักชั่นอ้าวมาดูด้านหน้านะครับนี่เป็นกรง กรงเหล็กนะครับเนี่ยราวเหล็กที่เราทำไว้ให้เอาขึ้นมา การตกแต่งก็จะมีนี่ครับหิน หินกาบลายจิ๊กซอว์นะครับเนี่ยสวยงามนะครับเป็นลายสนิมนะครับผมระเบียงหน้าบ้านตัวนี้นะ นี่ของแถมในแพ็กเกจ ตัวนี้นะครับผมความกว้างก็จะอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบนะครับความลึกก็สี่เมตรห้าสิบเท่ากันนะครับเป็นเฉลียงที่ไว้รองรับนะครับสำหรับ แขกผู้มาเยือนเนาะนะครับผมไอตัวนี้ก็จะเป็นบานเลื่อนนะครับแล้วก็บานกระทุ้งให้นะครับสามบานด้านหน้านะครับตกแต่งสวยๆแบบนี้นะครับเหล็กแล้วก็จะทาเป็นสีส้มนะครับนี่ นี่จะเป็นราวก็จะ ตัดคนละสีนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นท่อชาร์ปนะครับนี่ สวยงามนะครับการตกแต่ง แข็งแรงนะครับผม แน่นอน ด้านหน้าก็จะเป็นการตกแต่งเป็นหินกาบนะครับตัวนี้นี่สวยงามเลยนะฮะ แล้วก็มีบัวกันเลอะด้านนอกให้ด้วยนะ ตัวนี้ แล้วอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ เป็นการตกแต่งหินกาบหินจิ๊กซอว์นะครับลายสนิมเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับนี่แถมแบบ ของแถมตารางเมตรละ หนึ่งหมื่น บาทนี่แถมแบบมโหฬารนะครับมหาศาลเลยนะครับผมตัวนี้นะครับตารางเมตรละหกร้อยห้าสิบบาทนี่ ไม่รู้กี่ตารางเมตรไม่รู้นะครับแต่เราแถมให้แบบนี้จู่ๆไปเลยนะครับผมแถมฟรีนะครับส่วนต่างนิดหน่อย นะครับผม ตัวนี้เป็นบานซอยฟักนะครับนี่หน้ากว้างก็จะเต็มหน้าบ้านเลยนะครับบาน เขาเรียกบานซอยฟักนะตัวนี้นะครับขนาดก็จะอยู่ที่ สามเมตรนะครับ คูณสองเมตรสิบนะครับตัวนี้แล้วก็ซอยฟักให้ด้วยนะครับอันนี้จะเป็นส่วนต่างนิดหน่อยนะนี้ส่วนต่าง สามพันห้าร้อย นะครับตัวนี้ ใครอยากได้ก็ บอกชัยศักดิ์ได้นะครับผม มาดูในส่วนของห้องโถงนะครับ ห้องโถงมีขนาดอยู่ที่สี่เมตร นะครับความลึกโอ้โห ความลึกนี่น่าจะอยู่ประมาณสิบเอ็ดเมตรนะครับผมประมาณนี้นะสิบเอ็ดเมตรนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นห้องโถง <laughs> มีขนาดใหญ่มากนะครับผมของแถมในแพ็กเกจก็จะมีนะครับโคมอันนี้เป็นส่วนต่างนะครับเราแถมสองโคมเหมือนกันนะแต่ตัวนี้จะเป็นส่วนต่างของเจ้าของบ้านนะครับผม เอ่อเป็นโคม แอล อี ดี นะครับระยิบระยับแบบนี้เลยแล้วก็มีฝ้าซ่อนไฟนะครับเป็นส่วนเพิ่มเติมประมาณ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ไฟเจ้าของบ้านไฟที่ซ่อนอยู่ในฝ้าหลุมนี่ก็เจ้าของบ้านซื้อมาเองเราคิดแค่ส่วนต่างของตัวบ้านนะครับผม เอามาดูห้องนอนห้องที่หนึ่งกันมา นี่เลยนะครับ ห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับผมห้องนอนห้องที่หนึ่งมีขนาดอยู่ที่ สามจุดห้า นะครับคูณ สี่จุดห้า นะครับถือว่าเป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่มากนะครับ master room ในพื้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดตารางเมตรถือว่าคุ้มค่ามากนะครับจัดโซนห้องนอนได้แบบบิ๊กๆอย่างนี้เลยนะครับผมโอเคครับของแถมก็จะมีนะ แอล อี ดี สามสีปลั๊กทีวีนะครับผมเดี๋ยวจะให้ช่างภาพเก็บ insert ให้อยู่นะครับผม เอาผ่านไปห้องนอนที่หนึ่งนะครับเรามาห้องนอนที่สองกัน ห้องนอนที่สองนะครับผมนี่ อ่าห้องนอนที่สองมีขนาดอยู่ที่ สามจุดห้า นะครับคูณ สี่จุดห้า เท่ากันนะครับกับตัวหน้าบ้านเนาะของแถมอยู่ในแพ็กเกจก็จะมีนะครับบานกระทุ้งด้านหลังนะสองบานนะครับแถมให้จุๆเลยนะไม่มีใครให้เยอะขนาดนี้นะบานกระทุ้งเนี่ย เราก็ดีไซน์ให้ลูกค้ามา เพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็บานเลื่อนหนึ่งบานนะฝั่งนี้นะครับ ไฟ แอล อี ดี หนึ่งโคมนะครับสามสีนะครับแล้วก็มีกล่องติดตั้งแอร์ไว้ให้นะครับวางสายไว้ให้นะมีลูก power นะครับหนึ่งลูก กันไฟดูดไฟช็อตนะเอาดูห้องน้ำไปเลยดีกว่านะครับห้องน้ำ หลังนี้มีสองห้องน้ำนะครับผม มา วู้ดูใหญ่มากตัวนี้มีขนาดอยู่ที่สามเมตรคูณ หนึ่งจุดแปด นะครับผมก็เป็นห้องน้ำขนาดใหญ่พอสมควรนะ ตัวนี้มีการก่อกั้นนะครับแล้วก็ทำพื้นสอง step นะ นะครับแล้วก็ ชักโครกแถมนะครับอ่างแล้วก็แถมแบบนี้เลยนะครับกระจก แถมตามที่เห็นเลยนะครับ rain shower shower เรื่องพวกนี้ให้หมดเลยนะครับผมตามนี้นะครับก่อกั้น แบบนี้นะครับผม พร้อมใช้นะครับกระเบื้องก็จะเป็นขาวตัดดำเหมือนเดิม black and white นะครับผมไป เบียนห้องนอนที่สามกัน ปิดไปก่อนนะครับผม ห้องนอนที่สามนะครับมีห้องน้ำในตัวนะ ตัวนี้นะครับ มาชมห้องนอนที่สามกันนะครับผม ห้องนอนที่สามนะครับก็มีขนาดอยู่ที่ สี่จุดห้า นะครับคูณสี่เมตรอันนี้ก็ถือว่าเป็น signature เลยเป็น master room นะครับมันก็จะโดนแบ่งจากห้องน้ำก็จะอยู่ประมาณเมตรเมตรเมตรแปดสิบคูณสองเมตรนะครับตัวนี้นะครับก็จะเหลือพื้นที่อยู่ที่นะ ตามที่เห็นเนี่ยนะฮะ นะครับหัวเตียงนอนก็จะอยู่ทางนี้นะนะในการดีไซน์แบบเนาะ นะครับเอาของแถมก็มีนี่อย่างบานเลื่อนนี้เราบอกตอนเริ่มคลิปแล้วนะครับบานเลื่อนนะครับบัวรัดรอบนะครับนี่บัวรัดรอบนะครับตัวนี้ กันเลอะเวลาถูพื้นอันนี้ จะบอกได้เลยนะครับว่าไม่มีที่ไหนให้แบบนี้อีกแล้วนะครับชัยศักดิ์ใจปั้มนะครับช่วงโปรโมชั่นนี่แถมแอร์ เก้าพัน บี ที ยู หนึ่งตัวนะครับนี่เจ้าของบ้านติดตั้งให้พร้อมนะครับผมให้แบบ ฟ้าถล่มดินทลายนะครับไฟ แอล อี ดี สามสีนะครับแล้วก็จะมีลูก power กันฉุดกันดูดกันช็อตให้สำหรับตัวแอร์นะครับผม อ่ะบ้านมันสวยอยู่แล้วเนาะ กระเบื้องนี้ก็จะเป็นลายเดียวกันทั้งหมดบ้านเลยนะ นะครับตัวนี้น่าจะเป็นพอร์ตแลนด์นะ ของ เอส ซี จี นะครับหาซื้อได้เนาะ ตัวนี้นะ ถือว่าสวยงามนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบนอกกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับไปชมมุมภาพสูงกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากการชมคลิปของช่องบ้านสวยด้วยชัยศักดิ์แฟนเพจนะครับแล้วก็ตุ้ยนุ้ย Channel แฟนเพจนะครับฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับมีบ้านโมเดิร์นสวยๆหลังนี้มานำเสนอก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมนะครับหลังหน้าทีมงานบ้านสวยด้วยชัยศักดิ์เนี่ยจะไปหลังไหนต่อก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานบ้านสวยด้วยชัยศักดิ์และตุ้ยนุ้ย Channel แฟนเพจขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ